กลายเป็นเรื่องให้คนถกเถียงกันในวงกว้าง หลังจากมีภาพทหารไทยใช้ผ้าอนามัยมาใส่ในหมวก บางคนก็บอก ผ้าอนามัยเนี่ยมันเป็นของต่ำ ไม่ควรมาวางไว้เหนือศีรษะ ว่าแต่ว่า ผ้าอนามัยเนี่ยเป็นของต่ำจริงหรอ ลองมาคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ โกเต็กเป็นผ้าอนามัยใช้แล้วทิ้งแบรนด์แรกๆของโลก แต่รู้หรือไม่ครับว่าจุดกำเนิดของมันเนี่ยมันมาจากสนามรบ ย้อนกลับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง บริษัทคิมเบอร์รี่คลาร์กได้พัฒนาใยกระดาษที่ทำมาจากเยื่อไม้ โดยมีคุณสมบัติในการดูดซับของเหลวได้ดีกว่าผ้าฝ้ายถึงห้าเท่า จนถูกนำมาใช้เป็นผ้าพันแผลและผ้าก๊อซในโรงพยาบาลสนามเพื่อรักษาทหารที่บาดเจ็บ จากนั้นพยาบาลที่อยู่ในสนามรบก็ได้ปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นผ้าอนามัย ทดแทนผ้าคีริ้วที่ต้องซักและนำกลับมาใช้ซ้ำ จนเมื่อสงครามสิ้นสุดลง บริษัทผู้ผลิตเห็นถึงโอกาสตรงนี้และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ผ้าอนามัยโกเต็กจึงได้ถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อดูแลสุขอนามัยของผู้หญิง คุณสมบัติหลักของผ้าอนามัยที่ดูดซับของเหลวได้ดีเยี่ยม มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา ง่ายต่อการพกพาไปทุกๆที่ จึงกลายไปเป็นไอเทมคู่กายทหารในสนามรบ เพราะมันสามารถพลิกแพลงได้สารพัดประโยชน์ เช่น การห้ามเลือดและการทำแผลฉุกเฉิน นี่คือการใช้งานที่พบเห็นได้บ่อยที่สุด ผ้าอนามัยถูกนำมาใช้แทนผ้าก๊อซหรือผ้าพันแผล เนื่องจากสามารถดูดซับเลือดได้เป็นจำนวนมาก ผ้าอนามัยแบบแผ่นเหมาะสำหรับปิดบาดแผลขนาดใหญ่ เพื่อชะลอการเสียเลือด ส่วนผ้าอนามัยแบบสอด ถูกใช้สำหรับอุดบาดแผลที่ลึก เช่น แผลจากกระสุนปืนหรือมีด เพื่อช่วยห้ามเลือดจากภายใน ก่อนที่จะได้รับการรักษาจากแพทย์สนาม ป้องกันการบาดเจ็บที่เท้า ในสภาพแวดล้อมที่ชื้นแฉะ และทหารเนี่ยก็ต้องสวมใส่รองเท้าคอมแบทเป็นเวลานาน ผ้าอนามัยถูกนำไปสอดไว้ในรองเท้า เพื่อดูดซับความชื้นและเหงื่อ ป้องกันการเกิดแผลพุพอง แผลเปื่อย หรือการติดเชื้อที่เท้า ซึ่งอาจรุนแรงถึงขั้นต้องตัดเท้าทิ้งได้นะครับ ใช้เป็นอุปกรณ์กรองน้ำเบื้องต้น ในสถานการณ์ที่ขาดแคลนน้ำสะอาด ผ้าอนามัยสามารถถูกใช้เป็นแผ่นกรองสิ่งสกปรกขนาดใหญ่ จากน้ำได้ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตาม วิธีนี้เป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาชั่วคราว และยังต้องนำน้ำไปต้มให้สุกเพื่อฆ่าเชื้อโรคอีกครั้ง
วันนี้เรามาพูดถึงผ้าอนามัยที่ได้รับแจกจ่ายมาจากส่วนต่างๆนะครับ ว่าทหารราบนั้นนำไปใช้ทำอะไรนะครับ คือหนึ่งใช้แทนผ้าปิดแผลอยู่แล้วครับ เพราะว่าความสะอาดเทียบเท่าผ้าพันแผลอยู่แล้วสองทหารราบก็จะนำมาใช้สัดส่วนใหญ่ อาจจะไม่ส่วนใหญ่หรอกครับ แต่ว่าเป็นผมนะครับ ผมก็คือนำมาติดแต่รองเท้านะครับ เพราะว่าหนึ่งมันนุ่มสองแล้วก็มันซับ พวก น้ำพวกอะไรนะครับ เพราะยิ่งนี้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วเนี่ยมันทำให้ความชื้นในรองเท้ามันสูงนะครับ อาจจะเกิดเชื้อรา มันทำให้เท้ามันเปียกมันแฉะแล้วเท้าอาจจะเปื่อยได้ครับ ข้อดีของผ้าอนามัยก็ช่วยซับช่วยอะไรนะครับ ไม่ให้ทำให้รองเท้ามันเปียก มันจะช่วยป้องกันเชื้อราได้ด้วยครับ
นี่นะครับคือประโยชน์ของผ้าอนามัยที่ ชาวบ้าน บริจาคให้กับทหารนะครับ นอกจากจะรองฝ่าเท้าแล้ว ก็ยังสามารถเอามารอง บนหัว รองหมวกได้นะครับ หมวกของบางคนมันจะ กดหัว แต่ถ้ามีผ้าอนามัยคอยซับนะครับ มันก็จะนุ่ม นี่นะครับ ข้างใน นุ่มเย็นแล้วก็หอมด้วย นี่แบบแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันหอมหอม มันจะดมเลย นุ่ม เยี่ยมมาก
นี่แหละครับ ประโยชน์ของผ้าอนามัย ในสังคมไทยและอีกหลายวัฒนธรรมในอดีต ผ้าอนามัยอาจถูกมองว่าเป็นของใช้ส่วนตัวที่ควรปกปิดหรือบางครั้งถูกเหมารวมว่าเป็นของสกปรกหรือของต่ำ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดและไม่เป็นความจริงเลย ดังนั้นผ้าอนามัยจึงเป็นมากกว่าผลิตภัณฑ์สุขอนามัย แต่คือสิ่งที่มีคุณค่าและมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทั้งในสถานการณ์สงครามและในชีวิตประจำวันครับ